เด็กคนนี้เนี่ย เด็กคนนี้ที่หนึ่ง
หนูเธอนี้ที่นี่
ที่หนึ่งเลย
ยายอยากบ้านหนูที่นี่
ทำไมล่ะ
ไม่ได้หนูหนูไม่อยากใหญ่เลย
อ้าวทำไมล่ะ
หนูหนู
ก็หนูดื้อจริงๆอ่ะ หนูดื้อไหมล่ะ
หนูไม่ได้ค่ะ
หนูเลิกดื้อยังบอกคุณยายก่อน
หนูได้เดียวค่ะ
ลุกก่อนนะอยู่ตรงนั้นแหละ ไปเก็บของให้ยายก่อนเร็วๆเข้า ไม่รู้ซนอะไรนักหนา
ไม่รู้อะไรนั้นน่ะ ไม่รู้ชื่ออะไรน่ะ
มานี่เลย
เจ็บแล้วค่ะ
เก็บยังคะ
เจ็บแล้วค่ะ
แล้วสรุปจะไปอยู่กับย่าไหม
นี่ถูกค่ะ
จะอยู่กับใคร
จะดูแต่ยายจ้า
ยายชื่ออะไร
แต่ชื่อยาเบอร์
แล้วตาชื่ออะไร
ตาหมู
แล้วแม่ชื่ออะไร
คุณ คุณแม่ผู้
แล้วพ่อ
ป้าเต้น
ดื้อไหม
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ทูตาทูตา
โทษครับ อืม เด็กคนนั้นน่ะดื้อดื้อ
นี่ใช่แหละเท่านั้นดิ
แล้วหนูว่าเนี่ยเด็กคนนี้ก็ดื้อดื้อ
หนูไม่ได้
แล้วใครดื้อล่ะ
นอนนอนที่บ้านเลย
หรอ
ให้นะต้องไปตัดตอนนั้นนะคะใช่ไหม
จัดการจัดการใครอ่ะ
ตัดตอนนอน
น้องดื้อมากเลยหรอ
นอนนี่นะ
อือหือ น้องนี่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้ไง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะนอนนี่ใส่ดีๆเลย
แล้วใครนิสัยดีอ่ะ หนูนิสัยดี แล้วหนูดื้อไหมล่ะ
ไม่ได้
เด็กคนนั้นบอกว่า
หนู
เด็กคนนั้นบอกยายว่าของขวัญดื้อ
หนูไม่เอาเหอะ
ของขวัญไม่ดื้อเนาะ
แต่ตอน
ของขวัญ ของขวัญพูดเพราะด้วยเนาะลูกเนาะ
นอนดีนอนดีมากเลยอ่ะ
อืม
นะคะ
ดื้อจริง
อันอันนี้ชื่ออะไรสีแดง
ๆหึ
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีเขียว
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีขาว
อันนี้สีอะไร
นี่สีเหลือง
อันนี้สีอะไร
นี่ของขวัญยายจะบอกให้ เด็กดีอ่ะเขาไม่ดูดนมกันแล้วนะ รู้ไหมคะ เขาดูดนมกล่อง
ดู ตาดูตามตอน
ใช่
ตาดูตอนตอนจนเด่น
ใช่ คนเก่งเขาจะดูดนมกล่องนี่มา มาเล่าให้ยายฟังก่อน แล้วของขวัญดูดไหมนมกล่องอ่ะ
หนูดูหนูไม่ตาดูถอดเลย
ทำไมอ่ะ
หนูไม่ตาดูทางนี้ค่ะ
ใช่ หนูดูดอันนี้ไม่ได้แล้วนะ
หนูหนูตาดูตอน
ทำไมหนูถึงดูดอันนี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรหนูทำไม
หนูตาดูตอนค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูหนูโตไปแถวละห้า
หนูโตเป็นสาวแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูโตเป็นสาวแล้วเหรอ ใช่ โตเป็นสาวแล้วห้ามดูดนมอันนี้นะคะ ไม่ดีนะคะ ปากจะไม่สวย ต้องดูดนมกล่องใช่ไหม เนี่ยดูดอันเนี้ยเด็กคนนั้นบอกน้องของขวัญไม่เก่งเลย
หนูเก่งตัดไป
เหรอ แล้วหนูกินข้าวเก่งไหม
หนูกินข้าวแกง
เหรอหนูชอบกินข้าวอะไรคะ
หนูชอบกินข้าวผัดไปดอก
ไข่พะโล้อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายซื้อให้กินนะ
กินปลาหลูด้วย
กินปลาดุกด้วยอ๋อ
หนูกิน
กิน
หนูกินตัวอะไรมาเลย
ต้มมาม่าด้วยอ๋อแล้วก็อะไรอีกคะ
ไอเต็ม
ไอติมโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจัดให้นะ
คุณยายชี้น้ำหนูด้วยนะคะ
แต่หนู ค่ะแล้วคุณยายซื้อให้นะคะ
คุณยายชี้ป้าตุ่นด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณยายชี้ไอติมหนูด้วยนะคะ
ค่ะ
นะคะมาต่อต่อนะคะหนูตอนจิม อาจิมต้อยอาจิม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 แม็ก
ไอติมเม็ดใช่ไหมคะเหมือนที่คุณแม่ซื้อให้ใช่ไหม
ให้ค่ะ ให้หนูแน่ตินที่ขนูโรด
หรอ
หนูแน่ตินโดขนูโรด
หรอ
ขนูโรดโดย
อืม
ต้องไปร้านหนูแน่หยอดหนูแน่ตินขนูโรด
หรอ หรอกินหยดเลยเหรอลูก
ที่หยอดหนูแน่ดิฉัยไม่ดีเลยต้องไปตัดตอนหนูแน่เลยนะคะ
ค่ะ ต้องไปจัดการนะคะ
ตัดตอนนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ตัดตอนนี้ต้องไปตัดตัน
เอาเดี๋ยวเจ็บไม่เอาหรอกไม่เล่นอย่างนั้นเดี๋ยวเจ็บ
อันนี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรจ๊ะ
นี่นี่นี่ แล้วไอติมอ่ะของขวัญชอบกินไอติมสีอะไรมั่งคะ
สี
ชอบกินไอติมสีอะไรมั่งคะ
สีไอติมผีผีแม็กไอติมแม็ก
ไอติมเม็ดเม็ดใช่ไหมคะนั่งก่อนค่ะไอติมเม็ดเม็ดซื้อที่ไหนคะ
ไอติมแม็ก ที่เซเว่น
เซเว่นเอากี่อันคะกี่อัน
ไอติมเอาหมดเลย
เอาหมดเลยแล้วหนูต้องกินข้าวด้วยนะคะ
เทฮานนันกินจิมอนก่อนนะคะ
ค่ะ
นันกินข้าวนี่แต่ว่านัน นันกิน ข้างนอก
เนี่ยไหนแล้วคนนี้ชื่ออะไรอ่ะแล้วคนนี้ชื่ออะไร
อุ้ย
ทำไมป้าบอย
ป้าบอยอะไร เรียกว่าอะไร
คุณใหญ่
หืม
คุณใหญ่
คุณยาย
อันนี้ชื่ออะไรทอดทอดหน่อย ทอดหน่อย นี่ ป้า
อ่ะของขวัญมา bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะบอกก่อนเร็ว
บ๊ายบายหนูที่แหลกชนะป้า
อ่ะหันมาก่อนหันมาก่อน bye bye ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
โบรีกันนอนดูตาดูตา
bye bye เอาของขวัญหันมา bye bye ก่อนลูกเร็ว
บายบายกันบายบายเพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
อ่ะเร็วๆ bye bye สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาใหม่นะคะบอกเลย
ค่ะหนูชื่อนาหนูมาไหน
บอลนี่ของ
อ่ะหันหันมาแล้วมามองก่อนจริง
จ๊ะ
อันนี้ของจริงเหรอ
อันนั้นของแท้พี่บอย เอาเร็ว บอกก่อนหนูไปแล้วนะคะ
ไปเราจ้า
สวัสดีทุกคนค่ะบอกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีให้สวยๆสวัสดีสวยๆทำยังไงหันมายังไม่ต้องกินเต็มพวกนี้
เออนี่ของ
โอเค บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย